สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่อุ๊พามาชมที่ดินสวยๆติดแม่น้ำปิง วิวภูเขาบรรยากาศดีสุดๆ ที่นี่คือตำบลตากตกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากค่ะ ใครกำลังมองหาที่ดินทำเลทองจะสร้างบ้านพักริมน้ำหรือถือเก็บทำกำไรที่นี่เหมาะมากค่ะ พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ เอกสารสิทธิ์ครุฑแดงค่ะ ด้านหลังติดกับแม่น้ำปิงค่ะ ยาว สามร้อย เมตรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของท่าน้ำซึ่งท่านทำเป็นศาลาพักนะคะ ให้นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำหรือมาถ่ายรูปนะคะ จัดตกแต่งร่มรื่นค่ะ เดินทางจากกรุงเทพเพียง สี่ ชั่วโมงค่ะ อยู่ติดกับถนนหลักพหลโยธิน เอ หนึ่ง สายหลักขึ้นภาคเหนือนะคะ ขับรถจากเชียงใหม่แค่ สาม ชั่วโมงครึ่งค่ะ หน้ากว้างติดถนนหลัก หนึ่งร้อย เมตรนะคะ มีพื้นที่ลานจอดรถกว้างขวางนะคะ มีซุ้มให้บริการสำหรับให้ร้านค้ามาเช่าเปิดขายของให้นักท่องเที่ยวนะคะ ลานจอดรถสะดวกสบายนะคะ เป็นคอนกรีตค่ะ แล้วก็สามารถเดินทางมาได้ทั้งรถบัสนะคะ รถทัวร์ รถส่วนตัวหรือทีมจักรยานไบเกอร์นะคะ ก็ชอบมาเช็คอินที่นี่ค่ะ มีห้องพักนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากนะคะ มีต้นจามจุรีแล้วก็ศาลาริมน้ำนะคะ แล้วก็จัดตกแต่งเป็นจุดเช็คอินให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป ให้อาหารปลานี่คือเป็นปลาธรรมชาตินะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำปิงนะคะ น้ำก็จะเต็มแบบนี้ทั้งปีเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาที่ดินวิวสวยติดแม่น้ำปิงแบบนี้อย่ารอช้านะคะ ราคาจับต้องได้เพียงตารางวาละ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินวิวสวยติดแม่น้ำปิงแบบนี้อย่ารอช้านะคะ ติดต่อแม่อุ๊ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะแม่อุ๊ที่ดินยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ